キラと光る宝飾品を見るのは実に心躍るものです。
ถ้าใจเดินแม่เอ้ยโวยบัก เอาอู้เลย
บางมาแล้ว โอ้โหมิ
ไม่ใช่ Faruzan
ไป ขอให้10 โลได้เลยบอลซาน
อีกซีเดียวว่าอะไร
อีกทีเดียว Faruzan
ไม่เปิดทีละลูกอ่ะ
เออเออ
ไอ้ยังรู้ยิ่งกว่า
ทำไมวะ มีการันตีเหรอ
บอลซานรอบมึงการันตีดิ
ไม่หมายถึงตอนเนี้ยเอิร์ธมีการันตีเหรอถึงไม่
ไม่จำไม่ได้
ฮะ
ไม่หมายถึงต่อให้มีหรือไม่มีก็ขออย่าได้ตรงนี้ไง
ทำไมวะ
มันไม่เก่งไม่ใช่ไม่เก่งเอิร์ธแบบไม่จำเป็นต้องใช้
เออ
อ๋อ เนี่ยมันจะเป็นต้องใช้อย่าเห็นอย่าให้เห็นอย่าให้เห็นอย่าให้เห็นใช้นะไอ้
โอเคเหี่ยวลูกก็ได้ โอ้ไม่จุใจเลย
เอ้ยถ้าเกิดเปิด10มันอาจจะได้เบิ้ลไงบางครั้งอะเปิด10ไปได้ไหม
ไปเปิดกูให้เปิด
โอ้นานจังเลย25
โอ้
เออ เสียงหลง มันรู้จักเป็นจริงเลยเนี่ย
แล้วลองคิดว่าอยากได้โคคุมิดูดิมันโผล่มาเลย
เอาซานเหรอ
เออ
26
โอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเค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 
รอดแล้วรอดแล้ว
โอเคโอเค
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่เอาไม่เสี่ยง
จะติดเส้นแบบถึงดาว5 ดาวไอ้สัส
มันต้องสี่ดาวนี่แหละ เถื่อนสุดละ
เอออลูตันตีโฮ
สี่ดาว แล้วเป็นแม่ง gameplay ไม่ใช่ gameplay แม่งเปลี่ยนไปเยอะแม่งแรงขึ้นเยอะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเวลาแบบอยากได้สี่ดาวนี่20 โลนี่ห้าดาวออกอะนะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เอาแบบโยอิเลียแล้ว
คือ กูเปิดหาคาเฟ่
เฮ้ยอีกนิดเดียว46อันเนี้ยขึ้นได้แล้ว
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ลุง
ฮะ
กูเปิดหาคาเฟ่